เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พลเอกประวิตรยืนยันนะคะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะขณะยังไม่มีรายงานแกนนำม็อบขอลี้ภัย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีนายไพบูลย์นิติตะวันและนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐร่วมลงชื่อกับ สี่สิบแปด สวเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสามฉบับนั้นยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจำเป็นที่จะต้องแก้แต่ยังไม่รู้แนวทางว่าจะแก้อย่างไรและยังไม่ได้มีการพูดคุยกับสสในพรรคอย่างเป็นทางการค่ะส่วนข้อครหาว่าการลงชื่อร่วมกับ สี่สิบแปด สวของสสบางคนในพรรคเป็นการยื้อเวลานั้นพลเอกประวิตรระบุว่าตนเองไม่ทราบเหตุผลว่าอะไรคือการยื้อเวลาแต่เชื่อว่าหากมีการยื่นตีความก็สามารถที่จะพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญควบคู่ไปด้วยกันได้ค่ะทางนี้นะคะพลเอกประวิตรยังกล่าวถึงกรณีกระแสข่าวแกนนำผู้ชุมนุมเตรียมขอลี้ภัยไปต่างประเทศค่ะว่ายังไม่มีการรายงานเข้ามาส่วนแนวทางการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ที่มีการติติงจากนายไพบูลย์และนายศิระก็เห็นว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวแต่ตัวเองคงต้องมีการหารือด้วยพร้อมย้ำการหารือแนวทางสมานฉันท์ก็เป็นเรื่องของทางสภาที่จะต้องมีการหารือร่วมกันระหว่างสสสวรัฐบาลและผู้ชุมนุมค่ะ ขณะที่จุรินทร์นะคะไม่กังวลสวและสสบางส่วนยื่นประธานสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความแก้รัฐธรรมนูญนะคะชี้ทำได้ยืนยันพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เล่นเกมด้วยค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่มีสสพรรคพลังประชารัฐและสวบางส่วนเสนอยติให้ประธานรัฐสภายื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะว่าการให้มีสสรได้หรือไม่นั้นเชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ซึ่งไม่ต้องกังวลเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ดำเนินการได้และเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้มีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วส่วนที่สสและสวยื่นตีความนั้นถือเป็นสิ่งที่ทำได้แต่หากสุดท้ายขั้นตอนไปถึงศาลรัฐธรรมนูญจะต้องติดตามต่อไปว่าผลจะเป็นอย่างไรค่ะซึ่งต้องผ่านอีกสองด่านแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลไม่ควรมีอุปสรรคอะไรอีกค่ะทั้งนี้การยื่นตีความจะทำให้มองว่ารัฐบาลเล่นเกมอยู่หรือไม่นั้นนายจุรินทร์ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เล่นเกมด้วยเพราะพรรคตรงไปตรงมาอยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามวิถีทางที่เสนอมาอย่างต่อเนื่องและร่างของพรรคร่วมรัฐบาลก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะมีความชัดเจนถึงการแก้มาตรา สอง ร้อยห้าสิบหก เพื่อให้ตั้งสสรขึ้นมาโดยไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองถือเป็นจุดยืนที่มีความชัดเจนค่ะ ปิดท้ายที่ตำรวจนะคะบุกค้นบ้านของอริของเสี่ยโป้ค่ะเจออาวุธปืนสงครามและยาเสพติดรวบผู้ต้องสงสัยหนึ่งรายส่งดำเนินคดีค่ะ พันตำรวจเอกจิรกฤษจารุณพัฒน์ผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกณกฤษบุญศักดิ์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าสั่งการให้พันตำรวจโทเนติรุ่งฟ้าแสงอรุณสารวัตรกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนำกำลังชุดสืบสวนกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าและฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.บางยี่ขันนะคะนำหมายค้นจากศาลอาญาตลิ่งชันเข้าตรวจสอบทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่งแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพจากการตรวจค้นทาวน์เฮาส์สี่ชั้นค่ะไม่พบนายธนบดีจิตตาแต่เจ้าหน้าที่ตรวจพบอาวุธปืนสี่กระบอกทั้งอาวุธปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติบาเรตต้าขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกค่ะปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาดจุดสี่ห้าคิมเบอร์หนึ่งกระบอกอาวุธปืนอังซัดอาร์มนะคะขนาดเก้ามมและอาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอกพร้อมลูกกระสุนปืนขนาดเก้ามมหกสิบเจ็ดนัดกระสุนปืนลูกซองสิบห้าลูกค่ะพร้อมกับควบคุมตัวนายวรัตน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพร้อมของกลางยาเคที่บรรจุอยู่ในธนบัตร ยี่สิบ บาทยาเคชนิดเกรดหนึ่งถุงยาไฟว์ครึ่งเม็ดจึงได้ทำการตรวจอายัดอาวุธปืนพร้อมกับนำตัวนายวรัตน์ส่งพนักงานสอบสวนสน.บางยี่ขันเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.